You with respect.
เราเห็นร้านกาแฟไหม
Thailand, land of smile.
ไอ้ตรงโค้งอ่ะเลยตรงไปหน่อย
Thai people,
อารู้จักเนาะ
welcome everyone. Everyone come to visit in Thai.
ใครชวนเราไปอ่ะไอ้อาร์มเหรอ
We are welcome. But I don't want you to look down on Thai. Next time, not do like this. You with respect.
เราเห็นร้านกาแฟไหม
Thailand, land of smile.
ไอ้ตรงโค้งอ่ะเลยตรงไปหน่อย
Thai people,
อารู้จักเนาะ
welcome everyone. Everyone come to visit in Thai.
ใครชวนเรา ไปอ่ะไอ้อาร์มเหรอ
We are welcome. But I don't want you to look down on Thai. Next time, not do like this.
ก็เขาก็ขอโทษค่ะ ก็ขอโทษจาก อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเขายังจริงใจอยู่ ก็ขอโทษด้วยความจริงใจ แล้วก็ เคารพคำนับเรา แล้วก็ ขอเยียวยาเราค่ะ
อืม
แล้วก็ อันนี้หนูก็ได้พูดกับเขาไปแล้วแหละว่า จริง ๆ แล้วคนไทยน่ะ รักคนญี่ปุ่นนะ รักคนญี่ปุ่นมาก รักประเทศญี่ปุ่น
อืม
หนูบอกกับเขาว่า ฉันมีลูกค้า
อืม
คนญี่ปุ่นมากมายหลายคน และคนญี่ปุ่นปฏิบัติกับฉันดีมาตลอด
อืมหลังจากเขาขอโทษเราอย่างจริงใจนี่เราก็พอใจไหม
ใช่ ใช่ ก็
พอใจแล้วไม่ประสงค์ดำเนินคดีแล้ว
พอใจค่ะ ค่ะก็
อืมเยียวยาเราแล้วนะโอเค
เยียวยาค่ะแล้วก็ได้บอกกับเขาแล้วค่ะว่ายังไงก็
อืม
บอกกับเขาว่ายังไงก็ ประเทศไทยก็คือ อย่าทำแบบนี้กับใครอีกเวลาคุณมาที่เมืองไทย
ถูกต้อง
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ